ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจนก็จะมาสอนวิธีการแนบสลิปเข้าไปที่ในระบบนะคะ หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อย แล้วก็โอนเงินเข้าบริษัทแล้ว เราจะต้องทำการแจ้งนะคะ เพื่อให้บริษัทเขาได้ Active Account ของเราเนาะ วิธีการก็คือหลังจากที่เราโอนเงินเข้าไปแล้วเนาะ การโอนเงินเนี่ยเราต้องโอนเศษมันไปด้วยนะคะ อย่างเช่น รหัสสมาชิก 82 ลงท้าย 82 เนี่ย เวลาโอนก็จะเป็น 1,000.82 นะคะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์รหัสสมาชิกบนในสลิปของใบที่เราโอนเงินเนาะ แล้วก็เอาใบนั้นมาแนบนะคะ เพื่อแจ้งการโอนเงิน วิธีการก็คือไปกดตรงนี้นะคะ slip attachment นะคะ กดเข้าไปในนี้ แล้วเราก็นำสลิปของเราเข้าอัปเดตเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม attach นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ไปเลือกหาไฟล์ ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือถือเราเอาไปไว้ตรงไหนเราก็ไปหาดูนะคะ อันนี้เจนทำในคอมพิวเตอร์เจนก็จะมาดูว่าไฟล์ที่เจนทำไว้อยู่ตรงไหน อย่าลืมนะคะว่ารูปภาพสลิปเนี่ยเราจะต้องพิมพ์รหัสสมาชิกนะคะ ชื่อเรานะคะ และสลิปก็ต้องมีเวลาระบุอะไรให้ชัดเจนเนาะ แล้วก็ยอดเงินที่โอนเนี่ยจะต้องมีเศษด้วยนะอย่างเช่น 1,000.82 นะคะสำหรับคนนี้ เสร็จเราอัปเดต attach เข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกให้เรารอเนี่ยรอเขาตรวจสอบภายใน 48 ชั่วโมงหรือประมาณ 2 วันนะคะ เราก็กดปุ่มโอเค เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เจนก็จะพิมพ์รหัสสมาชิก ชื่อสมาชิกคนนั้นลงไปด้วย แล้วก็ระบุเวลาโดยประมาณนะคะ ลงไปในนี้เป็นการแนบสลิป มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ checking 1/3 นั่นคือเราได้อัปเดตเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่ามันสมบูรณ์ก็คือตรงนี้มันจะเป็น 3/3 นะคะ นี่คือเสร็จแล้วในการแนบสลิปมีแค่นี้นะคะ ง่ายๆ ทำอะไรต่อไปก็คือแค่คลิกกดปุ่ม exit ออกค่ะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็แค่รอ approve คือเราสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ account มัน approve ก็คือพอเราสมัครเสร็จปุ๊บใช้งานได้เลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามเจนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ